สวัสดีครับคุณผู้ชมกับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันใน NSP 198 กับความเคลื่อนไหวในวงการเพลงลูกทุ่งและศิลปินในดวงใจที่ท่านรัก ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีในเรื่องราวของเพลงย้านอดกอดอ้ายบ่ได้ ผลงานเพลงแรกของน้องกีต้าร์นิภาพรแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยนะครับหลังจากที่ทำเพลงแรกในชีวิตในค่ายซองเดอร์และกระแสตอบรับไปได้ดีจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่รอฟังผลงานเพลงนี้ และตอนนี้นะครับปังมากเลยทีเดียว ในเพจคนลูกทุ่งฮิตติดเทรนด์ ยี่สิบ อันดับเพลงดังที่ถูกขอมามากที่สุดในสัปดาห์นี้ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานอันดับเพลงคนลูกทุ่งท็อปไทยคันทรีทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิการายงานโดยดีเจท็อปสราวุธพลอยประดับ เพลงใหม่ย้านอดกอดอ้ายบ่ได้ของน้องกีต้าร์นิภาพรติดอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ในสัปดาห์นี้นะครับจากคนฟังที่ขอมามากที่สุด ในคลื่นคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม และนี่คือกระแสการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ชื่นชอบในน้ำเสียงของน้องกีต้าร์นิภาพรเสียงที่เพราะและเป็นเอกลักษณ์ที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับและทำยอดวิวทั้งสองเวอร์ชั่นรวมกันแล้ว ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งล้านกว่าวิวแล้วนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมสามารถให้กำลังใจน้องกีต้าร์ ได้ในช่อง YouTube ของซองเดอร์ได้แล้วนะครับทั้งสองเวอร์ชั่นขอขอบคุณข้อมูลจากคนลูกทุ่ง หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ